สามกิโล
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวมเลขเด็ดพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้แอดก็ได้รวบรวมแหล่งข้อมูลแนวทางเลขเด็ดเลขดังมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน จะเป็นเลขเด็ดเลขดังจากอาจารย์แนวทางท่านใดบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลย แต่ก่อนรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเลขเด็ดงวดต่อไปกันด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูแนวทางที่ข้อมูลท่านแรกกันเลยค่ะ
อีกสองร้อยเมตร เบี่ยง
เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านแรกกันเลยนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้สองตัวมาทั้งหมดสี่ชุดจับคู่ให้มีดังนี้ค่ะ มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ และหกหนึ่ง ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ดูเพื่อเป็นการทบทวนแนวทางกันได้เลยนะคะ ขอบคุณแนวทางข้อมูลด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ ท่านให้สามตัวมาหนึ่งชุด มีแปดหกเจ็ด จับคู่สองตัวให้มีหกเจ็ด หกแปด และเจ็ดแปด ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้เลขเด่นมาเป็นเลขหนึ่งนะคะ สามตัวมาให้สองชุด มีดังนี้มีสองหนึ่งหก และเจ็ดหนึ่งแปด สองตัวจับคู่ให้หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง และหนึ่งสาม ให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลกัน ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางได้เลยนะคะ ขอบคุณแนวทางแอดพอยค่ะ เรายังอยู่ที่แนวทางข้อมูลท่านเดิมนะคะ แอดจะขึ้นสถิติย้อนหลังของงวดที่ผ่านมาของแนวทางข้อมูลแอดพอยนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านให้เลขเด่นเก้ามามีเก้าห้าก็ผ่านนะคะ ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถตามต่อกันได้เลยนะคะ ของงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ขอบคุณแนวทางแอดพอยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยนะคะ แอดจะขึ้นสถิติย้อนหลังงวดที่ผ่านมาของแนวทางข้อมูลท่านนี้ วันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางข้อมูลที่ผ่านมาอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ให้เลขเด่น เลขเจ็ดมาออกสามเจ็ดก็ผ่านนะคะ เรามาดูแนวทางวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ให้เลขแนวทางมามีเก้าออกเก้าห้าก็ผ่านนะคะ ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้เรามาตามต่อกันงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อค่ะ ให้เลขเด่นล่างมามีเก้า ศูนย์ หนึ่ง และสอง ใครชอบข้อมูลแนวทางท่านนี้สามารถจดและแคปหน้าจอไว้ดูเพื่อเป็นการทบทวนกันได้อีกเช่นเคย ขอบคุณแนวทางแอดรับเด่นด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ให้แนวทางบนมา จับคู่ให้มีสามแปด สามตัวสองชุดมีหนึ่งสามแปดและศูนย์สามแปดเรามาดูแนวทางข้อมูลชุดล่างกันบ้างนะคะ จับคู่ให้สองตัวมีทั้งหมดหกชุด จับคู่แนวทางเป็นเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง และแปดเจ็ดค่ะ ให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลดีๆกัน ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบแนวทางก็สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณแนวทาง แอดพัชมนด้วยค่ะ เรามาตามต่อแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้ชุดเต็มมานะคะ จับคู่สองตัวให้มีดังนี้ มีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม และแปดห้า ขอบคุณแนวทางข้อมูลของแอดเล็กด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันค่ะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ให้แนวทางมามีสองนะคะ ก็ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้ ก็สามารถจดแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนดูแนวทางกันได้เลยค่ะ ขอบคุณแนวทางแอดดังเม็ดทรายด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยค่ะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ แนวทางชุดบนให้เลขเด่นห้ามานะคะ จับคู่แนวทางมีแปดห้าสอง หกห้าสอง สองตัวมีห้าสองกับห้าแปด เรามาดูแนวทางข้อมูลชุดล่างกันบ้างนะคะ ให้เลขเด่นมามีศูนย์และสอง จับคู่สองตัวให้มีห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองห้า และสองเก้า ขอบคุณแนวทางน้าผีด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยนะคะ
ขณะนี้มีเส้นทาง
แนวทางข้อมูลสุดท้ายของ อี พี ที่สิบสาม ของแอดนะคะ ให้สองตัวมามีสองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก และแปดเจ็ด สามตัวนะคะ จับคู่ให้มีสองสามเก้า สองแปดเก้า แปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดห้าเจ็ด หกสี่สอง หกสี่เก้า หกสี่หนึ่ง หกห้าหนึ่ง และสองศูนย์ห้า ขอบคุณแนวทางรวยทันใจด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบแนวทางข้อมูลอาจารย์ท่านใด สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยค่ะ หรือท่านผู้ชมผู้ฟังก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังกันอีกได้อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับ อี พี นี้แอดต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปแนวทางดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ